กันอีกครั้งสำหรับตารางโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบาง ซึ่งกลุ่มเปราะบางรอบนี้จะมีเพียงกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการกับกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเป็นทั้งสองกลุ่มทั้งกลุ่มผู้พิการและก็กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ จะถือว่าใช้กลุ่มผู้พิการเป็นหลักนะครับ ซึ่งกลุ่มผู้พิการและกลุ่มสวัสดิการนี้ไม่ต้องลงทะเบียน ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอัตโนมัติผ่านบัญชีธนาคารครับ กลุ่มผู้พิการจะได้รับเงินโอนนะครับ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ผู้พิการทุกคนนะ ทุกช่วงอายุเลย ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ ทุกคนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการ รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทอยู่แล้ว เงินจะโอน ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด โดยโอนเข้าที่บัญชีธนาคารเดียวกันที่รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาท ถ้ารับเงินเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทบัญชีใด เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะโอนที่บัญชีนั้นนะครับ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด เตรียมรับเงินกันได้เลยนะครับ ส่วน ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด เช่นเดียวกันจะเป็นส่วนของกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านใดที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนปัจจุบัน ท่านต้องดำเนินการสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน สิบสาม หลัก กับบัญชีธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นถ้าใครไม่มีบัญชีธนาคารต้องรีบเปิดและสมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักให้เรียบร้อย เพื่อในวันรับเงินจะมีการโอนอยู่ สี่ วันด้วยกัน ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด กำหนดการสำหรับกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ลงท้ายตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขศูนย์ เป็นเลขหน้าบัตรประชาชนนะครับ เป็นเลขหน้าบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ โอนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ถ้าบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักเลขหน้าบัตรลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง สอง หรือ สาม โอนวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกเจ็ด ครับ ถ้าเลขประชาชนหน้าบัตร สิบสาม หลักลงท้ายด้วยเลข สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด จะโอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด ครับ และถ้าเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงท้ายด้วยเลข แปด หรือ เก้า จะโอนวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะครับ ก็รอรับเงินกันได้เลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เต็มๆไปเลย ถ้าบัญชีธนาคารมี เอ ที เอ็ม ก็กดเป็นเงินสดได้เลย มีแอปธนาคารก็กดเงินไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ หรือจะไปเบิกที่เคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้ ที่สำคัญท่านต้องมีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ สิบสาม หลักในกลุ่มของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนผู้พิการรับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทบัญชีใดก็เงิน หนึ่ง บาทจะโอนเข้าที่บัญชีนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบัญชีของผู้ดูแลก็ตาม ส่วนกลุ่มใดที่รับเงินเป็นเงินสด ใครที่รับเงินเป็นเงินสด อันนี้ต้องรอทาง อ่ะ พม.หรือว่าหน่วยงานประกาศอีกทีนึงว่าจะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านช่องทางไหนอีกที อาจจะมีการทำหนังสือมอบอำนาจอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมครับ กลุ่มนี้กลุ่มเปราะบางได้รับสิทธิ์อัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ผมรอรับเงินกันได้เลย ทั้งนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด วันอังคารนี้จะมี การประชุมครม.เพื่ออนุมัติหลักเกณฑ์และหลักการของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะอนุมัติจ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ท่านผู้ชมกลุ่มคนทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางและก็กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐภายใน สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ถ้าเลย สิบห้า กันยายน หกเจ็ด ไปแล้วก็จะหมดเขตแล้วนะครับ สถานะต้องเป็นหมายเลขสามเท่านั้นที่แอปทางรัฐนะครับผม ทั้งนี้ตอนนี้มีประกาศออกมาท่านผู้ชมมีประกาศออกมาว่ามีการเลื่อนที่จะประกาศผลการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐ จากเดิมที่จะประกาศ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด มีการประกาศเลื่อนออกไปครับ รอรัฐบาลประกาศกำหนดวันอีกครั้งสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ว่าจะ ประกาศผลที่แอปทางรัฐเมื่อไหร่นะครับ เลื่อนออกไปจาก ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีมือถือก็ประกาศเลื่อนเช่นเดียวกันครับ จากที่จะมีการลงทะเบียน สิบหก กันยายน หกเจ็ด ก็ประกาศเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเช่นเดียวกัน โดยรัฐบาลอ่าบอกว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบในกลุ่มการจ่ายเงินของกลุ่มเปราะบางเฟสแรกก่อน ให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะดำเนินการเกี่ยวกับการลงทะเบียนแบบคนที่ไม่มีมือถืออย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ชมมาถึงณจุดๆนี้ถ้าใครที่อยู่กลุ่มใดก็ต้องรีบดำเนินการให้เรียบร้อยนะ ส่วนกลุ่มที่เป็น สวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องรีบสมัครพร้อมเพย์สิบสามหลักกับบัญชีธนาคารของตนเองให้เรียบร้อย กลุ่มผู้พิการก็ต้องตรวจเช็คว่าได้รับเบี้ยผู้พิการบัญชีไหนก็ได้รับบัญชีนั้นนะครับ ใครที่มีปัญหาที่เกี่ยวกับบัตรพิการหมดอายุหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องลองติดต่อที่ เทศบาลอบต.ของท่านนะครับ หรือลองไปโทรสอบถามที่ call center ของพม.ได้ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โทรได้นะครับ ส่วนสวัสดิการแห่งรัฐมีบางท่านก็กำลังไปยืนยันตัวตนสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนก็ดำเนินการที่ธนาคารกรุงไทยสำหรับคนที่เพิ่ง ยืนยันตัวตนสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์มานานแล้วแต่เพิ่งไปยืนยันตัวตนก็รีบดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับผมข่าวสารประมาณนี้นะแจ้งข่าววันนี้ท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบแจ้งให้ทราบลำดับต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ